สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่สนามข่าวท้องถิ่นนะครับ วันนี้อยู่กับเราทั้งสองคนนะครับ คุณเอกมรเปรมกมลและผมธนาอนันต์จันทิพย์นะครับรวมไปถึงอาจารย์ล่ามภาษามือวันนี้นะครับ อาจารย์กมลชนกจุ้ยถนอมนั่นเองครับ
ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มที่สองนี่เป็นยังไงคือก่อนหน้านี้หลายคนเอาละคงจะเป็นแบบนี้แน่นอนถ้าเข็มแรกเป็นซิโนแวค
ครับ อ่า ครับ ใช่แล้วฮะ ซิโนแวคเข็มสองจะต้องเป็นแอสตราเซเนกาครับผม
เข็มที่สอง ครับส่วนใครที่ฉีดไปแล้วสองเข็มต่อไปมีการฉีดอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามเนี่ยน่าจะเป็นแอสตราเซเนกา
อืม อ่า
จะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ไหมทุกคนหรือเปล่านะครับตอนนี้ที่จังหวัดจันทบุรีก็มีการนำร่องแล้วนะครับเรื่องของการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้ออย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสามกลุ่มเสี่ยงทั้งผู้สูงอายุสตรีมีครรภ์และเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรัง
ครับ
ลดเจ็บอาอาการเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับถ้าติดโควิด สิบเก้า ทางด้านของนายแพทย์อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีก็บอกว่าการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อนะครับในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เริ่มดำเนินการฉีดแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการฉีดเข็มที่หนึ่งซิโนแวคเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกาแบบนี้แหละครับให้กับกลุ่มเสี่ยงสามกลุ่มแล้วก็คือกลุ่มผู้สูงอายุมากกว่า หกสิบ ปีเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังและหญิงตั้งครรภ์เพื่อเป็นการลดอาการเจ็บป่วยจากหนักให้เป็นเบาลงรวมทั้งลดการเสียชีวิตสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเพราะว่าจากงานวิจัยหลายๆที่เนี่ยนะครับแล้วก็ผลการทดลองที่ผ่านมาพบว่าถ้าฉีดผสมกันแบบนี้มีประสิทธิภาพมากกว่าการฉีดวัคซีนยี่ห้อเดียวทั้งสองเข็ม ก็ได้มีการเริ่มให้กับสามกลุ่มนี้ก่อน ส่วนอาการข้างเคียงจากการฉีดก็มีปกติทั่วไปนะครับไม่มีอาการรุนแรงจะมีอาการอย่างเช่นเวียนหัวอาเจียนคลื่นไส้มีผื่นขึ้นนะครับ โดยสถิติเนี่ยตัวเลขการเสียชีวิตของชาวจันทบุรีตอนนี้ทั้งหมดแปดรายนะครับส่วนใหญ่พบว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่มีภูมิคุ้มกันในร่างกายทีนี้พอเกิดอาการเจ็บป่วยก็อาจจะทำให้ ร่างกายทรุดโทรมค่อนข้างเร็วนะครับถ้าติดเชื้อโควิด ส่วนการฉีดเข็มที่สามครับหรือการ booster dose ตอนนี้ยังไม่มีใครบอกได้นะครับว่าจะใช้แบบไหนยี่ห้อไหนแต่ผลงานทางวิชาการหลายๆที่เนี่ยมีแนวโน้มครับว่าอาจจะใช้วัคซีนต่างชนิดออกไปและก็น่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดซึ่งอาจจะเป็นไฟเซอร์ที่กำลังจะนำเข้ามานะครับหรืออาจจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็เป็นได้
ครับ
ก็ต้องรอข้อสรุปแล้วก็ผลวิจัยที่แน่ชัดอีกนะครับก่อนที่จะมีการฉีดให้กับประชาชนต่อไป
เราเราดำเนินการในเรื่องของประชาชนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะครับกลุ่มเสี่ยงที่เราต้องการให้ฉีดวัคซีนเบื้องต้นก่อนเลยนะครับเพื่อลดการเจ็บป่วยหนักและเสียชีวิตนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้สูงอายุมากกว่าหกสิบปีกลุ่มที่สองคือเจ็ดกลุ่มโรคนะครับบวกอ้วนนะครับกลุ่มที่สามก็คือหญิงตั้งครรภ์นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเราอยากให้ฉีดวัคซีนก่อนเพราะว่าถ้าป่วยแล้วจะป่วยหนักมากฉะนั้นวัคซีนที่เราจะใช้ณวันนี้เนี่ยมีสองสองสูตรนะครับพูดกันง่ายๆนะครับถ้าจะให้ออกให้ภูมิกันขึ้นเร็วเนี่ยนะครับณวันนี้นะครับฉีดเข็มที่หนึ่งก็คือซีโนแวค ฉีดเข็มที่สองนะครับก็คือแอสตราเซเนกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็เลยมี สูตรใหม่สูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือการฉีดเข็มสามนะครับแต่ณวันนี้การวิจัยของเข็มสามเนี่ยนะครับยังไม่มีใครบอกได้ว่าจะใช้แบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเข็มถัดไปอาจจะเป็นแอสตราเซเนกาแต่อีกตัวกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือไฟเซอร์ นะครับเพราะนั้นอาจจะมีโอกาสแนวโน้มทั้งสองตัวนะครับ
นะก็ต้องดูต่อไปนะฮะว่าสำหรับบุคลากรการแพทย์เนี่ยนะฮะเข็มที่สามจะเป็นอะไร
อืม ครับ
นะฮะแอสตราเซเนกาหรือจะเป็นไฟเซอร์ก็ต้องดูต่อไปนะครับทางด้านของนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับท่านก็ไปให้กำลังใจกับกลุ่มผู้ประกอบการชายหาดบางแสนรวมไปถึงกลุ่มประชาชนนะครับที่เข้ามารับการฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรกจำนวน
อืม ครับ
หนึ่งพันสองร้อย คนครับ นายณรงค์ชัยคุณปลื้มครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับวันนี้ท่านมาให้กำลังใจกับกลุ่มผู้ประกอบการชายหาดบางแสนและก็กลุ่มประชาชนทั่วไปที่เข้ามารับการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกจำนวน หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับซึ่งก็มีการทยอยฉีดอย่างต่อเนื่องหลังได้วัคซีนมานะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยคิดเป็นอัตราการฉีดไปแล้วในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ประกอบการชายหาดบางแสนก็มีการฉีดไปแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคาดหวังว่าจะฉีดให้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมหากได้รับการจัดสรรวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะครับและก็เพื่อที่จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับแหล่งท่องเที่ยวชายหาดบางแสนชายหาดวอนนภาชายหาดแหลมแท่นเขาสามมุกให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้วก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิมโดยในวันนี้นะครับยังได้ร่วมกับนายองอาจ หงสิริมงคลนะครับประธานกลุ่มพลังบ้านใหญ่นำขนมอาหารนำน้ำดื่มเนี่ยนะครับมาแจกให้กับผู้ได้รับการฉีดวัคซีนรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ประกอบการชายหาดบางแสนครับยังไม่ได้มีการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากนะครับจึงได้มีการทำเรื่องการร้องขอวัคซีนไปเพราะว่าบางแสนเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญทุกครั้งที่มีการผ่อนคลายก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาขณะเดียวกันก็ยังถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับเนื่องจากผู้ประกอบการต้องบริการอาหารเครื่องดื่มบริการด้านการท่องเที่ยวซึ่งอาจจะรู้ว่าผู้ที่เดินทางมาเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่แต่ทางเทศบาลเมืองแสนสุขก็ได้มีการตั้งจุดคัดกรองบางส่วนนะครับแต่เป็นพื้นที่เปิดจึงไม่สามารถคัดกรองได้ หนึ่งร้อยเปอ เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะครับทางเทศบาลยังได้มีการสั่งจองวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับจากทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน หนึ่งหมื่น โดสให้กับประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองแสนสุขที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนอีกด้วยนะครับ
ไปดูที่จังหวัดชลบุรีนะครับทางด้านของรองผู้ว่าเองพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการของกระทรวงแรงงานครับก็ลงพื้นที่เพื่อไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้ที่เข้ารับบริการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด
ครับ
สิบเก้า ของผู้ประกันตนม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า รวมทั้งม สี่สิบ ครับ ที่โดมอเนกประสงค์โรงเรียนชนราษฎรอำรุงอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการของกระทรวงแรงงานในจังหวัดก็ลงพื้นที่ครับไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และก็ผู้ที่เข้าไปรับบริการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของผู้ประกันตนม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า แล้วก็ม สี่สิบ ตามโครงการแรงงานเราสู้ด้วยกันแอทชลบุรี โดยกระทรวงแรงงานได้ร่วมกับจังหวัดชลบุรีและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี ทางด้านของรองผู้ว่าเองก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดในวงกว้างในพื้นที่นะครับและก็มีอัตราการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องก็มีการกำชับครับให้หัวหน้าส่วนราชการของกระทรวงแรงงานจังหวัดชลบุรีตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า กับผู้ประกันตนของม สามสิบสาม ม สามสิบเก้า และม สี่สิบ นี่แหละฮะแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยเพื่อเร่งควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดภายในจังหวัดโดยการตรวจคัดกรองหาเชื้อครั้งนี้ก็เริ่ม ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา
ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผู้ป่วยในหลายจังหวัดเนี่ยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นจำนวนเตียงในการรองรับเนี่ยหลายๆจังหวัดก็ต้องวางแผนเพื่อที่จะหาพื้นที่ให้กลายเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อจะรองรับผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวหรือสีต่างๆนะครับ
ครับ ใช่ฮะ อืม ครับ อืม ครับ
ที่นครปฐมเองนะครับตอนนี้เปิดโรงพยาบาลสนามชุมชนที่วัดไร่ขิงนะครับเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยกรณีเตียงเต็มขณะนี้เนี่ยนะครับอำเภออื่นๆก็เตรียมสถานที่พร้อมเปิดรับผู้ป่วยเข้าระบบการรักษาแล้วเช่นกันครับ พระเทพศาสนาภิบาลเจ้าคณะภาค สิบสี่ เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวงพร้อมด้วยนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงรวมไปถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็ร่วมกันเปิดโรงพยาบาลสนามชุมชนครับโดยใช้อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินีวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ ผู้ที่มีภูมิลำเนาเฉพาะในตำบลไร่ขิงเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวที่มีอาการไม่รุนแรงหรือไม่มีอาการและไม่มีโรคประจำตัวนะครับสามารถรองรับผู้ป่วยได้ทั้งหมดสามร้อยเตียงครับ ซึ่งอาคารดังกล่าวเนี่ยนะครับมีอยู่ ห้า ชั้นด้วยกันครับล้อมรั้วด้วยสังกะสีแยกส่วนป้องกันการเข้าออกอย่างเข้มงวดโดยในขั้นตอนแรกครับก็จะเริ่มเปิดใช้ก่อน สาม ชั้นก็คือชั้นที่สองเป็นผู้สูงอายุชั้นที่สามเป็นผู้ป่วยหญิงและก็ชั้นที่สี่เป็นผู้ป่วยชายนะครับซึ่งแยกเป็นห้องพักห้องละสองเตียงรวมชั้นละยี่สิบแปดห้อง แต่ถ้าหากผู้ติดเชื้อมาเป็นครอบครัวบางห้องจะเสริมใส่เป็นสามเตียงโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับทั้งสามชั้นจะรองรับได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเตียงและถ้าหากไม่เพียงพอนะครับก็ยังมีชั้นที่ห้านะครับที่เป็นห้องโถงใหญ่สามารถตั้งเตียงเรียงกันได้อีกประมาณหนึ่งร้อยเตียงนะครับ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยได้ใช้งบประมาณของเทศบาลเมืองไร่ขิงและสปสช.รวมทั้งเจ้าของกิจการผู้ประกอบการรวมทั้งชาวตำบลไร่ขิงนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจบริจาคทรัพย์เพื่อซื้อสิ่งของที่จำเป็นต่างๆที่ต้องใช้ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ประกอบกับที่ได้รับความเมตตาจากพระเทพศาสนาภิบาลนะครับเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพระอารามหลวงที่ได้ใช้สถานที่เป็นอาคารอเนกประสงค์แห่งนี้ในส่วนของทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลผู้ป่วยนะครับแล้วก็ยังได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลสนามสามพรานนะครับและโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองไร่ขิงในการจัดเจ้าหน้าที่ผลัดเปลี่ยนดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวอีกด้วยนะครับ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะฮะท่านก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยก็มีหลายอำเภอนะครับที่มีความพร้อมและดำเนินการเปิดโรงพยาบาลสนามชุมชนแล้วไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองนครปฐมใช้อาคารโรงเรียนกีฬาเทศบาลห้านะครับรับเฉพาะผู้ป่วยพม่าจำนวนห้าสิบเก้าเตียงและอำเภอสามพรานนะครับใช้อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษามหาราชินีวัดไร่ขิงนะครับมีสองร้อยแปดสิบเตียงส่วนอำเภออื่นนะครับกำลังดำเนินการและก็คาดว่าจะเปิดรับผู้ป่วยเร็วๆนี้นะครับเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะฮะ
จากนั้นเนี่ยก็จะไปใส่เป็นเครื่องมือของ
ซี ไอ นะครับได้มากขึ้นแล้วเนี่ย เราก็จะนำผู้ป่วย ที่ตรวจพบ แล้วผ่านการประเมินของแพทย์แล้วเนี่ยว่าเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในระดับ ปกติไม่รุนแรงคือสีเขียวเนี่ยเอามาพักเพื่อรักษาใน ซี ไอ ทุกแห่งนะครับแล้วเราก็จะได้เร่งนำผู้ป่วยที่ ตรวจพบเชื้อแล้วยัง รอเตียงจากโรงพยาบาลหรือโรงพยาโรงพยาบาลสนาม นำเข้าสู่ระบบ
ไปดูเรื่องการแพร่ระบาดโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับจากกลุ่มคลัสเตอร์แคมป์คนงาน ซึ่งก็แน่นอนที่สุดครับส่งผลให้ต้องปิดแคมป์มีการงดการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวหลายหน่วยครับก็มีการเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติงานเพื่อที่จะลดจำนวนผู้ติดเชื้อติดตามจากรายงานนี้
ปัจจุบันสถานการณ์แรงงานต่างด้าวของจังหวัดลพบุรีมีจำนวนแรงงานต่างด้าวจากสามสัญชาติทั้งเมียนมาลาวและกัมพูชาจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนคิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนแรงงานทั้งหมดเมื่อเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หลายระลอกสำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรีจึงได้เพิ่มความเข้มข้นต่อการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว
การเคลื่อนย้ายแรงงานเนี่ยก็มีดำเนินการนะคะว่าถ้าจะเข้ามาทำงานในจังหวัดลพบุรีจะต้องเป็นแรงงานต่างด้าวที่ ขึ้นทะเบียนและขออนุญาตทำงานโดยถูกต้องเท่านั้นนะคะแล้วก็จะต้องผ่านการตรวจโรคโควิดโดยผลสวอปนะคะไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะแล้วก็แรงงานต่างด้าวนั้นเนี่ยจะต้องเป็นแรงงานที่เข้าสู่ระบบประกันสังคมอยู่แล้ว
สำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรีได้ร่วมกับหลายหน่วยในคณะทำงานที่ แปด ของจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบนายจ้างเจ้าของสถานประกอบการบริษัทชทวีก่อสร้างจำกัดซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามหกหก สายเลี่ยงเมืองลพบุรีด้านใต้อำเภอเมืองลพบุรีมีแรงงานทั้งสิ้น เก้าสิบห้า คนเป็นแรงงานไทย เก้าสิบ คนแรงงานสัญชาติเมียนมา ห้า คนโดยได้รับอนุญาตให้เคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวจากจังหวัดสระแก้วเข้ามาทำงานในจังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมาผลการตรวจไม่พบการกระทำผิดกฎหมายแรงงานต่างด้าวทุกคนมีเอกสารประจำตัวและใบอนุญาตทำงานที่ถูกต้องจึงได้กำชับให้ดูแลพนักงานและควบคุมให้ปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุข
ถ้าในกรณีที่นายจ้างต้องมีการหยุดงานหรือกักตัว ก็ สำนักงานประกันสังคมจะดูแลโดยการจ่ายค่าจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะคะที่นำส่งกับประกันสังคมโดยเพดานสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าเคสนี้ถ้ามีการหยุดงานทั้งเดือนนะคะที่ให้หยุดงานทั้งเดือน ลูกจ้างไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างด้าวเนี่ยค่ะจะได้สิทธิ์ทั้งเดือนก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
ไปขอคำแนะนำจากทางจัดหางานแล้วก็ตม แล้วก็เตรียมเอกสารตามที่ตมกับจัดหางานเตรียมให้ แล้วก็เอาไปยื่นยื่นเพื่อ ขอคนงานเข้าแล้วก็ไปตรวจ โควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลแล้วก็เอาใบตรวจแล้วก็ใบรับรองแพทย์ มาแนบเอกสาร ยื่นจัดหางานเพื่อ เอาคนเข้าพื้นที่
ตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าจังหวัดลพบุรีเราเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีแคมป์มีแคมป์คนงานเยอะ แล้วก็มีการเดินทางผ่านเข้าออกเยอะเหมือนกันครับผมก็ตอนนี้ทุกพื้นที่ก็ต้องมีการสุ่มตรวจ มากกว่าเดิมครับผมมีการเฝ้าระวังมากกว่าเดิมครับผมครับ
สิ่งสำคัญของทุกหน่วยคือเป้าหมายในการลดจำนวนผู้ติดเชื้อโดยคำนึงถึงความปลอดภัยด้านสุขภาพและชีวิตของทั้งแรงงานต่างด้าวและแรงงานไทยในสถานประกอบการรวมทั้งผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับชุมชนและประชาชนโดยผู้ประกอบการต้องจ้างแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อให้สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไปพร้อมกันทีมข่าว NBT กาญจนบุรีรายงาน
ตอนนี้เนี่ยนะครับในหลายๆจังหวัดเนี่ยก็มีคลัสเตอร์ใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงคลัสเตอร์ในแคมป์โรงงาน
อืม
แต่สิ่งสำคัญครับก็คือน้ำใจนี่แหละครับของพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับนนทบุรีครับที่นี่ฮะร่วมส่งกำลังใจความห่วงใยให้กับคนต่างด้าวในแคมป์ก่อสร้างผ่านอาหารปรุงสำเร็จจากกระทรวงแรงงานนะครับเพื่อเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
สิบเก้า ในคลัสเตอร์แคมป์คนงานตามมาตรการโครงการปันน้ำใจร้านค้าสู่แรงงานครับ ทางด้านของคุณอนุวรรณแสงประเสริฐครับจัดหางานจังหวัดนนทบุรีบอกว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับก็มีความห่วงใยแรงงานในกิจการก่อสร้างที่ต้องปิดกิจการชั่วคราวเพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยให้กรมการจัดหางานจัดสรรงบประมาณจากกองทุนเพื่อการบริหารจัดการทำงานของคนต่างด้าวจัดอาหารปรุงสำเร็จให้แก่แรงงานต่างด้าวในแคมป์ก่อสร้างในเขตพื้นที่จังหวัดนนทบุรีโดยมีการดูแลคุณภาพอาหารให้สะอาดถูกสุขอนามัยเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับแรงงานต่างด้าวทุกคนพร้อมกำชับนะครับให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ซึ่งจังหวัดนนทบุรีเองก็มีสถานประกอบกิจการก่อสร้างแจ้งเข้าร่วมโครงการรับความช่วยเหลือจำนวน สี่สิบแปด แคมป์นะครับเป็นนายจ้างผู้ประกอบการจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า แห่งนะฮะแรงงานต่างด้าวได้รับความช่วยเหลือจำนวน สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด คน โดยทางด้านของสำนักงานจัดหางานจังหวัดนะครับมีการจะส่งอาหารกล่องเป็นมื้อกลางวันให้คนละหนึ่งกล่องต่อวันนะครับระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเพื่อที่จะเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดในคลัสเตอร์แคมป์คนงานนะครับขณะที่กระทรวงแรงงานก็มีการดูแล แรงงานที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ครับโดยการดูอาหารเนี่ยถึงสามมื้อและก็มีการดำเนินโครงการปันน้ำใจร้านค้าสู่แรงงานซึ่งเป็นมาตรการเสริมในการสนับสนุนช่วยเหลือลูกจ้างแรงงานต่างด้าวและยังเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารในจังหวัดนนทบุรีที่ได้รับผลกระทบให้มีรายได้จากการจัดทำอาหารกล่องอีกทางหนึ่งนะครับ
สำหรับจังหวัดนนทบุรีก็มีแคมป์แรงงานต่างด้าวเนี่ยที่ถูกปิดกิจการนะคะแล้วก็ขอรับความช่วยเหลือเข้าร่วมโครงการเนี่ยจำนวน สี่สิบแปด แคมป์นะคะเป็นผู้รับเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างทั้งรายเล็กรายใหญ่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า รายนะคะจำนวนแรงงานต่างด้าวก็ สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด คนนะคะซึ่งเราก็จะจัดอาหารข้าวกล่องเนี่ยนะคะมาช่วยช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวนะคะบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนนะคะแล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับแรงงานต่างด้าวนะคะค่ะก็เราจะจัดส่งทุกวันนะคะเป็นอาหารกล่องสำหรับมื้อกลางวันนะคะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ไปดูเรื่องของสมุนไพรไทยเราครับกระชายโอ้โห
อืม โหราคาพุ่งมากตอนนี้พี่
ใช่ครับเนื่องจาก
ตามท้องตลาด
เนื่องจากเอ่อเรามีความเชื่อนะครับว่าบริโภค
ครับ อืม
สมุนไพรไทยแล้วเนี่ยสามารถเพิ่มภูมิต้านทานโควิดได้ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าเองก็บอกนะครับว่าอนาคตเนี่ยกระชายอาจจะขาดตลาดได้เนื่องจากว่าตอนนี้ของเริ่มลดลงนะครับแต่ความต้องการยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
จากกระแสคนที่รักสุขภาพครับแล้วก็เลือกซื้อสมุนไพรไทยไปทำน้ำสมุนไพรเพื่อรับประทานเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแน่นอนที่สุดครับส่งผลให้บรรยากาศการซื้อขายผักสดที่ตลาดโบลิ่งจังหวัดจันทบุรีครับซึ่งเป็นตลาดค้าปลีกและค้าส่งผักสดขนาดใหญ่ มีประชาชนเนี่ยเดินทางไปเลือกซื้อสมุนไพรไทยตลอดทั้งวัน นางสาวสุภาวดีทบด่านกลางคนนี้เป็นแม่ค้าปลีกผักสดในตลาดผักโบลิ่งเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เกิดการระบาดของโควิดครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้สมุนไพรไทยซึ่งก็คือกระชายสดนะครับในตลาดตอนนี้ราคาปรับสูงขึ้นเป็นเท่าตัวครับก็เป็นผลที่เกิดจากความต้องการของ ผู้บริโภคนะครับที่สูงขึ้นแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้ ซึ่งก็ตีคู่มากันเลยครับกับฟ้าทะลายโจรนี่แหละฮะแล้วก็ขิงแก่ก็ขายดี
อืม
มีความเชื่อครับว่ากระชายขาวเนี่ยมีฤทธิ์ร้อนจะช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อของโควิดได้แล้วก็สามารถต้านโควิดได้นำมาแปรรูปนะครับด้วยการต้มแล้วก็ดื่มนะครับบางบางคนก็
ครับ
ใช้กระชายขาวเนี่ยไปทำกับข้าวแล้วก็ทานก็มีนะครับด้วยเหตุผลต่างๆนี้แหละครับก็ทำให้ราคาของกระชายขาวเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ก่อนหน้านี้ขายอยู่เนี่ยกิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท ปัจจุบันตอนนี้นะครับปรับสูงขึ้นเป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี่อันนี้ก็แล้วแต่เกรดครับ ความสวยงามของกระชายมีมากขนาดไหนถ้าสวยมากก็ราคาสูงหน่อยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลก็ทำให้แค่พอมีสินค้าจำหน่ายให้กับลูกค้าแบบวันต่อวันนะครับของนี่ต้องการตลอดทุกวัน ซึ่งถ้าสั่งไปห้าสิบกิโลเนี่ยก็จะได้ของมาประมาณสามสิบกิโลเท่านั้นนะครับเพื่อ แบ่งกันขายกระชายสดนะครับในตลาดส่วนยอดการจำหน่ายกระชายตอนนี้สามารถจำหน่ายได้ประมาณห้าสิบกิโลกรัมต่อวันเท่านั้นครับซึ่งก็ถือว่าขายดีขึ้นมากเป็นเท่าตัวและก็คาดว่าความต้องการของประชาชนเนี่ยยังคงมีอยู่จำนวนมากถ้าสถานการณ์ของโควิดยังไม่ดีขึ้น ก็ยังน่าจะส่งผลกับราคาของกระชายนะครับตอนนี้เนี่ยเฉลี่ยราคาขึ้นวันละ สิบถึงยี่สิบ บาทเลยนะครับต่อวันนะฮะราคาขึ้นรวมไปถึงในอนาคตอาจจะขาดตลาดได้ครับไปฟังเสียงแม่ค้าขายผักตลาดโบลิ่งจังหวัดจันทบุรีครับ
ยอดยอดเพิ่มมากค่ะ แล้วก็ราคาขึ้นสูงด้วย จากแต่ก่อนแค่ห้าสิบหกสิบบาท มันก็ขึ้นมาร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าเบอร์สวยร้อยสี่สิบ มันแล้วแต่ถ้าสมมติว่า ของที่ตลาดใหญ่ที่เขาส่งมามันถ้ามันไม่ค่อยมีอ่ะเขาก็จะมาส่งเราขึ้น แต่ถ้าของมันเยอะเขาก็จะขยับลงแต่ลงไม่เยอะ ห้าบาทสิบบาทแต่ถ้าขึ้นขึ้นทีนึงยี่สิบถึงสามสิบ ก็จากยอดปกติสิบโลยี่สิบโลเป็นห้าสิบหกสิบโลอันนี้แค่เฉพาะขายปลีกนะคะ
นี่ครับอันนั้นขายปลีก
ครับ
ทางด้านขายส่งกระชายสดเนี่ยคุณปุ้ยครับเป็นแม่ค้าขายส่งผักสดที่ตลาดแห่งเดียวกันนะครับบอกว่ากระชายสดเนี่ยตอนนี้ถุงละห้ากิโลกรัมเนี่ยขายอยู่ที่ถุงละห้าร้อยแปดสิบบาทครับก่อนหน้านี้ราคาสูงถึงถุงละเจ็ดร้อยบาทช่วงนี้ราคาปรับลดลงมาครับก็เนื่องจากมีกระชายสดจากประเทศเพื่อนบ้านครับเริ่มเข้ามาตีตลาดก็ทำให้กระชายของไทยเราเนี่ยราคาปรับลดลงการจำหน่ายกระชายสดส่วนมากจะมีการสั่งจองล่วงหน้า
อืม
เพื่อที่จะนำไปจำหน่ายให้กับลูกค้าประจำโดยทางร้านเองก็จะได้มาจากตลาดสี่มุมเมืองครั้งละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลครับซึ่งก็ถือว่าขายดีครับ
อืม
นี่
นะ
เริ่มมีของทางประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาแล้ว
ครับผม
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรทางเลือกแล้วกันนะครับผม
อืม
แต่เชื่อว่าตอนนี้หลายคนเลือกฮะ
ครับ
เลือกที่จะลองซื้อไปทานดูเป็นการยับยั้งข้างใน
นะฮะ ยังไงก็ตามครับผมก็ยังเชื่อว่าวัคซีนที่ดีที่สุดของผมก็คือแมสอยู่ดีนะครับ
ครับ ครับผม เดี๋ยวช่วงนี้
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามาดูบรรยากาศเรื่องการเรียนออนไลน์ของเด็กๆกันบ้างครับ